ราศีเมษเนี่ย เป็นไปว่ามี มีดาวเนี่ย พระรหัสตัวนี้ อยู่ข้างหน้า
ครับ
นำลัคนาอยู่อะไรอยู่ แต่ตัวเองเนี่ยไปอยู่ในเรือนที่สาม
ครับ
นะครับตั้งแต่วันที่เท่าไหร่
โอ้อยู่ใน อันนี้อยู่มา อยู่มาจนจะออกวันพรุ่งออกวันที่สองแล้วอะฮะ
สองอะไร
สองเมษายนนี่ออกแล้ว
ออกไปไหน
ออกไปอยู่ราศีมิ ดาวดาวพฤหัสเหรอ
ดาวอ่ะดาวดาว
ด ดาวอังคารดาวอังคารเนี่ยอยู่มานานแล้วนะจะออกไป ราศีกรกฎเดี๋ยววันที่สองเมษายนเนี่ย
วันที่สองเมษา
อ่า
ยกเข้ากรกฎ
ยกเข้ากรกฎ
เวลาดาวราศีเกิดเข้ากรกฎสองเมษาเนี่ย
ครับ พุธอาศีติธาตุ
คู่ถีธาตุและคนกำลังสอง ทีนี้คนเกิดลัคนาราศีเมษเนี่ยทำไม ผมเนี่ย มาออกเดือนเมษายน
เพราะ
เพราะว่าที่มาออกเดือนเมษายนเนี่ยเพราะว่ามีเหตุผลอยู่หลายประการนะครับ ประการแรกเลยเนี่ยคิดถึง
คิดถึงแฟนคลับ
แฟนคลับ อันที่สองเนี่ยมันมีเรื่องเกี่ยวอะไรเพราะมันมีเรื่องเกี่ยวกับการโยกเข้ามาเกี่ยวข้อง
อืม
เพราะมันไม่มี หมอที่ไหนในเมืองไทยเขาบอกกับคุณอ่ะ
อ่า
มีผมคนเดียวที่ที่ที่รักไอ้
ที่ที่เราเริ่มทำ
มีรักมีรายการเรารายการเดียวที่ทำไม่ใช่ไอ้ไอ้เริ่มไอ้ทำมานานแล้วเรื่องนี้
อ่า เราเราเริ่มทำคนแรกๆแล้วอ่า
อ่า นะครับ ว่า ว่าวันที่ทุกวันที่สิบสี่
สิบสี่
เมษายนเนี่ยจะเป็นวันที่เปลี่ยนกาลโยก
ครับ
นะครับเราทำมานานแล้วให้รู้แค่นั้นเองนะฮะอันนี้แล้วก็ อันที่สามเนี่ย มีดาวใหญ่ๆเนี่ยนะฮะ ย้ายทั้งหมดเลยนะครับดีดาวใหญ่ที่ย้ายทั้งหมดเลย อันนี้มีเหตุผลที่ที่ต้องกลับมาทำรายการเนี่ยเพราะตรงนี้นะครับอันนี้นะนะ ทีนี้มันเรื่องราศีเมษ
อ่า
อ่าราศีเมษเนี่ยก็คือ อ่าเดือนเมษายนถูกต้องไหม
ถูกต้องสิ
อ่าเดือนเมษายน ก็ผมก็บอกแล้วไงว่าเราอยากจะรู้วาสนาเรานี่ แต่ละเดือน วาสนาเราดีดีดีร้ายยังไงให้ดูอะไรให้ดูดาวลัคนาเกิด
อ่า
ของแต่ละเดือนนั้นๆอย่างเช่น ไอ้คนเกิดราศีไม่ได้ดาวอังคารเนี่ยเป็นอะไรเป็นดาวราศีเกิดถูกต้องไหมฮะเป็นดาวราศีเกิด
ใช่เลย
วันที่เท่าไหร่สองเมษายน
สองเมษายกเข้ากรกฎ
ยก ยกเข้ากรกฎ
คุณภาพเป็นนิจ
อ่า ทีนี้เวลายกเข้ากรกฎเนี่ยมันเป็นมันเป็นราศีอะไรมันเป็นราศีกาลีของทางทักษะเปล่าเป็นราศีทางทักษะ
ครับ
นะครับ ชีวิตก็จะวุ่นวายเรื่องเกี่ยวกับครอบครัวเผ่าพันธุ์บ้านรถสถานที่ประกอบการ
อืม
วุ่นวายอยู่อย่างนั้นแหละครับมีเรื่องมีเหตุ ให้ต้องไปวุ่นวายเรื่องพวกนี้
ครับ
ทีนี้เรื่องที่วุ่นวายเนี่ยดีร้ายเสียยังไงมันไม่มีเรื่องดีหรอกเพราะมันเป็นกาลี
อืม
มีแต่เรื่องวุ่นวายคำว่าวุ่นวายอ่ะกาลีวุ่นวายมันดีไหม
เอาไม่ดีอยู่แล้ว
อ่ามันไม่ดีนะครับ
โอ้แล้วมันได้เป็นวรโคตรนวางด้วยนะหมายถึงว่าตัวในมันก็
อ่า
มันก็เป็นเลขสามด้วยเป็นเป็นอังคารด้วยนะ
อ่า คำว่าโควรโคตรวานเนี่ยจริงๆแล้วแปลว่าอะไร จริงๆวรโคตรวานเนี่ยแปลว่าอยู่เฉยๆแล้วดีเอง
อ๋อ
นะครับทีนี้ถ้าคุณวุ่นวายเนี่ยถ้าคุณไม่อยู่เฉยคุณดิ้นรนเนี่ยมันจะเสียหายมากไหม
นิ่งเสียตำลึงทอง
อ่าอยู่เฉยๆแล้วดีเองให้เข้าใจตามนี้ก่อนอย่าไปดิ้นรนอยู่เฉยๆ
อ่า อ่า
แล้วดีเอง
โหยรอบนี้เนี่ยต้องอยู่เฉยๆถึงวันที่สิบสองเลยนะ
อ่าแล้วเป็นก็ไม่เป็นไรดิ
อ่าวรโคตรวางเนี่ยก็คือแปลว่าก่อนสงกรานต์เนี่ยอย่าดิ้นรนมากนะ
อ่า อ่า อะไรมากระทบกันนิ่ง
ให้นิ่งเสีย
อ่านี่ลักษณะนี้อ่าแล้วจะดีเองนี่เขาบอกวรโคตนะฮะ
อ่าแล้วจะดีเอง ครับ
ถ้าเข้าไปอยู่กาลีถ้ายิ่งดิ้นรนยิ่งเจ็บ
ยิ่งดิ้นยิ่งเจ็บ
เหมือนเหมือนเชือกยิ่งรัดอ่าลักษณะนั้นนะฮะ
อ๋อ ครับ
ทีนี้เวลาวันที่สิบสี่
วันที่สิบสี่
นะ
อาทิตย์ย้ายปุ๊บ
อ่าอ่าอ่าเอาที่สิบสี่
เป็นไง เป็นอย่างนี้
อ่ะประเด็นที่สิบสี่เนี่ยอาทิตย์ย้ายเนี่ยเป็นไงครับ
ก็เข้ายกเป็นการโยกใหม่
มีมาตรฐานเป็นอะไร
เป็นอุด
อุด ก็ ทำให้เจ้าชะตาที่บ้านมีอะไรมีคนดัง มีคนมีชื่อเสียง อ่ามีซุปตาเข้ามาที่บ้าน
ฮะ เป็นวรโคตรวังอีกเช่นกัน
อ่าก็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 ทำให้เจ้าตาเนี่ยเป็นไง มีพลังในสักอย่างหนึ่ง
ครับ
นะครับมีพลังในสักอย่างในการที่เอ่อ ทำให้เกิดทำให้มีเกียรตินะครับมีเกียรติมีเกียรติยศอ่านะครับมีเกียรติยศอะไรขึ้นมาเป็นเป็นคนดังขึ้นมาอะไรขึ้นมาได้อะไรได้
สปอตไลท์ส่องอ่ะเออสปอตไลท์ส่อง ครับ
แล้วก็นอกจากวันที่สิบสี่มีดาวที่เข้า เรือนเกิดแล้วนี่ยังมีทางการโยกมีอะไรที่บ้านจะเป็นอะไรอุบาท
ที่บ้านเนาะที่บ้านเป็นอุบาทเอ่อ ที่บ้านเป็นอุบาท
วันที่สิบสี่มีกรมการปกครองนี่มาติดอะไร
นะ มาติดป้ายเลย
ติดป้ายคำว่าอุบาท
อุบาทไว้ที่ราศีเมษ
และที่ราศีมันก็คือราศีตัวเองเปล่า
ตัวเองราศีตัวเอง
ราศีตัวเอง
ราศีตัวเองก็คือบ้านบ้านตัวเอง
บ้านตัวเองก็คือราศีตัวเองอ่ะ
บ้านตัวเองเป็นอุบาทแปลว่าอะไร
อ่าอุบาทก็มี อุบาทแปลว่าความร้ายกาจต่างๆการถูกข่มขู่การถูกหักหลังการถูกราศีเป็นที่เป็นธงชัย
ตัวเองเป็นอุบาทแต่การเงินทบชนะเลิศ
อ่า อ่าก็ก็ อันเนี้ย ตัวเราเนี่ย นะฮะในเรือนเราเนี่ยที่บ้านเราเนี่ยเป็นเป็นเรื่องเป็นเรื่องบาปจริงๆแต่คนอื่นเขารู้เขาก็ไม่ได้รู้
ฮะ อ๋อมันเรื่องของเราเองอ๋อ
อ่าเป็นเรื่องของเราเองในบ้านเราเรื่องในบ้าน
เราอย่าไปโพธนาแล้วกันเออ
อ่าเรื่องในบ้านนะครับอันนี้มีเรื่องนี้ขึ้นมานะฮะแล้วก็
ฮะ
ที่บ้านเนี่ยมีที่เรือนเกิดมีอะไรด้วยมีจันทร์เป็น
สำหรับเดือนนี้เมษา สำหรับเดือนนี้เมษายนหกแปดเนี่ยจันดับ
มีจันทร์ดับ
อ่าที่บ้านตัวเอง
อ่าวันที่เท่าไหร่
วันที่ยี่สิ ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ด
เมษายน
ยี่สิบเจ็ดเมษายนตัดระวางอะไร
เอ่อสิบสามองศาสิบสี่ลิบดา
สิบสามแล้วก็ดูเราก็ดูสิบสามนี่ไง ตัดระวางอาทิตย์เปล่า
ตัด ตัดระหว่างอาทิตย์
นี่สิบห้าไม่ใช่เว้ย ตัดระวางจันทร์ไหมเนี่ย สิบสามเนี่ย
สิบสามเนี่ย สิบสามเนี่ยมันมันก็ค่อนๆแล้วไง
อะ จะอาทิตย์เหรอ
มันจะเป็นสิบสามจุดสามสี่เนี่ยมันอาทิตย์แล้ว
เออก็ใช่ระวางอาทิตย์ระวางอาทิตย์แล้ว
เออมันเข้าไปหนึ่งลิบดา
อ่าแล้วถ้างานอาทิตย์แล้ว
เข้าอาทิตย์หนึ่งลิบดา
แต่ระวางอาทิตย์ระวางไหนระวางพ่อ
อืม
ระวางลูก
ครับ
นี่นะฮะระวางเกียรติยศ
ครับ
นี่นะฮะก็มีโอกาสที่ทำให้เจ้าตาเนี่ย เสียเรื่องเกียรติยศได้นะครับ
อ๋อต้องระวังเสื่อมเสียเกียรติยศนะครับ
อ่านะครับ
หมายถึงว่าวันที่ยี่สิบเจ็ดเนี่ยทำอะไรอย่าสุ่มเสี่ยงกับเรื่องชื่อเสียง
อ่า
ไม่งั้นน่ะเสียหายได้
ถูกต้องครับ
ครับ
นะฮะแล้วก็ อ่า ส่วนเรื่องการเงินเป็นไง
การเงินเป็นยังไงล่ะ
การเงินเนี่ยเป็น
การเงินก็ดาวการเงินเป็นอุด
อ่า
แต่ไปอยู่ภพวินาศ
ครับ
พักซะ
อ่า
อ่าเป็นยังไงครับ
ไอ้เงินตรงนี้มันอยู่หลังบ้าน มันไม่อยู่หน้าบ้าน
นั่นน่ะสิ ต้องเป็นเงินลับๆไหม
นะ ก็เป็นเงินลับๆเป็นเงินที่ไม่มีใบเสร็จ
อ๋อเงินที่บอกใครไม่ได้
นะครับ อ่าเงินที่บอกใครไม่ได้หรอกดอกนั้นก็ได้นะครับแต่น่าน่าจะลักษณะน่าจะดีนะ
อืม
ทำไมรู้ว่าเพราะมีพระเสาร์กับพระราหูตัวนี้ถึงกัน
อ๋อ
ก็ไอไอดาวไอดาวการงานการเงินนี่น่าจะดีนะน่าจะดีได้ได้ได้ลาภก้อนใหญ่
น่าจะดี ครับ
อ่าได้ได้ได้เงินก้อนใหญ่แต่
ได้เงินก้อนใหญ่
แต่ แต่ได้นี่ไม่ได้บอกใครนะ
ต้องเงียบเงียบ
อ่าเงียบๆนะครับอันนี้
ท่านผู้ชมราศีเมษนะได้แล้วเงียบๆนะ
อ่า
นะฮะมันมีอย่างนี้ด้วยอาจารย์มันมี วันที่สิบสี่เนี่ยนะ อุดเนี่ยมนพอดี
อ่า อะไรบน
ดาวศุกร์เป็นอุดแล้วมน ไม่พักแล้ว
คือดาวบนนี่คือดาวนิ่งอยู่กับที่
ครับ
นะครับ ก็มันก็หมายถึงลักษณะว่าก็ไอความหมายก็คล้ายๆวรโคตรระวางนั่นแหละ อยู่นิ่งๆอ่าอ่าลักษณะ
อืมอยู่นิ่งๆเข้ามาเอง ได้มาก็อยากกระกระโตกกระตาก
ครับ
อ่า
นี่นะ
แล้วมันร่วมกับดาวพุธด้วยอาจารย์ได้อสีติฆาตเนี่ย
ถ้าอยู่อันนี้เขาเรียกคู่สีติชาติ
ครับ
นะครับ คำว่าสิ่งเงินเนี่ยนะครับได้การสนับสนุนและการส่งเสริม
อ่า อ่า
ได้รับการเกื้อกูลนะครับ
อ่า
ทำให้เกิดการเงิน
ก้อนเยอะก้อนใหญ่
ก้อนใหญ่
อ่า อาจารย์ มีอีกนิดนึงนะ ในช่อง ระหว่างกรกฎเนี่ย มีคู่เจ็ดแปดอยู่ด้วยกันอีกคู่
อ่ะก็ยิ่งดีใหญ่
เนี่ย
อ่ะ
อยู่ในภพพันธุ
ก็ ก็ก็เจ็ดแปดก็ก็ได้อยู่ด้วยกันได้อยู่กันก็ดีก็คือเรื่องเกี่ยวกับหลักทรัพย์ไง
ครับแล้วได้แล้วนั้นมีดาวพฤหัสเป็น
อ่า ครับ
ปทุมเกณฑ์ตรงนั้นอีก
ครับแล้วก็ผมจะบอกให้นะคนราศีเมษเนี่ย
ครับ อ่า
เจ้าชะตาเนี่ย ไอ้จุดดีจริงๆเนี่ยมันยังไม่เกิด
อ่า
จุดที่ดีจริงเนี่ยดาวพฤหัสตัวนี้เวลาวันที่
สิบแปดตุลา
สิบแปดตุลาคมเนี่ย นะครับดาวพฤหัสตัวนี้จะมาเป็นปทุมเกณฑ์พระหลักสี่ทรงศักดิ์แช่มช้อย
ครับ
สุขสามจะเจริญยิ่งยศแห่หากว่าต่ำต้อยยศนั้นเสมอพงเขาเรียกว่าปทุมเกณฑ์
อ่า
มีความหอมเรื่องเกี่ยวผู้ใหญ่เรื่องเกี่ยวกับหลักทรัพย์นี่
สิบแปดตุลานะ
นะครับ สิบแปดตุลาไปแล้ว
อดทนร้อยถึงอ่าอดทนร้อยถึง
อ่า ทั้งหมดเท่าไหร่
ห้าสิบสามวัน
ห้าสิบสามวันนะครับอันนี้นะฮะ
อ่า
อันนี้ ถึงจะดีจริง
อ่า
นะครับ แล้วก็ วันที่
แต่ตอนนี้ดีหลอกๆไปก่อน ดีหลอกๆไปก่อนก็ได้มีเจ็ดคู่คู่เจ็ดแปดนี่อยู่ถึงสองในนอกเลยนะ
ก็ถือว่าดีมากนะครับอันนี้นะ
ครับในนอก วันที่สิบสี่พฤษภา
นี่ท่านผู้ชมเนี่ยผมเพิ่งจัดรายการไม่ได้จัดรายการมานานติดๆขัด
ฮะ ไม่ได้ติดการหรอกเพียงรู้เยอะตอนนี้กระโดดไปกระโดดมาอยู่
ๆอ่านะ
นะวันที่สิบ สิบสี่พฤษภาคม
แต่นี้ถ้าถ้าเกิดอย่างนี้เราต้องโทษใครโทษโทษคนไทยทำอ่า อ่าโทษคนไทยทำ
<laughs> อ่า
อ่า
อ่า เรื่องการเงินแปลว่าจะดีมาก
ครับ
นะครับไปเรื่อง คนรักหน่อยดิ
แต่คนละก็ก็ขมขื่นไง
ผมขืนไหม
อ่าเขาก็อยู่กับเสาอ่ะอ่าอยู่กับเสา
หกคู่เจ็ดอ่า
คือดาวพระศุกร์อยู่กับเสาเนี่ยมันคู่ขมขื่นอื่นประอม
แต่มันอยู่ในภพวินาศนะ
เออวินาศก็จะไปบอกใครเขาสิ อ่า
อ๋อ เจ็บในใจร้องไห้กับหมอน
อ่า อ่านั่นแหละอย่างนั้นละกันนะครับนะ
เออ ฮะ
อ่าประมาณนี้
แล้วเรื่องการงาน
การงานก็ดีไง
ดีเลยเหรอ
อ่าก็เจ็ดกับแปดอยู่ด้วยกันไง
ในภพวินาศนะ
อ่าไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวเลย
ไม่เกี่ยว
ดูว่าอยู่กับใครพอ
โจรเนี่ยอยู่บ้านพระ
ครับ
นะฮะโจรไอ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 โจรไอจริงๆหกกับห้าเนี่ยแลกเดือนกันด้วยเห็นไหมที่กูถามแล้วเกี่ยวกับคู่นะ
หกห้าอ่า ครับ
กับการเงินดีเห็นมันแลกเดือนกันเห็นไหมแลกเดือนกัน
อ๋อ
แล้วก็ ส่วนดาวการงานเนี่ยไปอยู่เรือนวินาศอยู่บ้านพระเนี่ยไม่ได้เสียหายอะไร
ครับ
นะครับอันนี้
ถึงเป็นเรือนวินาศก็ไม่ได้เสียหายอะไร
ไม่ได้เสียก็คืองานลับๆไง
ต้องทำงานลับๆไม่เปิด
งานที่ไม่เปิดเผยไง
อ่า
อ่านะงานอะไรที่ไม่เปิดเผยงานการเงินไง
อืม
เนี่ยให้พัดอยู่การเงินป่ะ
ใช่
เนี่ยงานการเงินงานลับๆที่ไม่เปิดเผย
ไองานลับที่ว่าเนี่ยต้องเกี่ยวกับการเงิน
อ่าต้องเกี่ยวกับการเงิน
เพราะไปอยู่ในเจ้าเรือนการเงิน
แล้วแล้วแล้วต้องต้องใหญ่ต้องมากไหม
ต้องก้อนใหญ่
ต้องก้อนใหญ่ นะฮะ
ครับ
แล้วก็ได้รับการส่งเสริมด้วยเพราะอะไรได้คู่ศีลธาตุด้วย
ได้คู่สีท่าได้ได้คู่สงเคราะห์อีกนะฮะ
อ่าได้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 สองคู่เลยคู่ดี
อ่า คู่ดีเยอะนะ
อ่านะฮะ
อ่า ก็ราศีเมษครบถ้วนไป
ราศีเมษก็ถือว่า ใน
เออเอาเอาจันดับนิดนึงวันที่ยี่สิบเจ็ดนะ
ในในในรอบในเนี่ยกำลังพูดให้ฟังว่าเนี่ยในในรอบเดือนเมษายนเนี่ย
ครับ
ก็เป็นรอบเดือนที่ว่า ตัวเองเนี่ยไปอยู่ไปมีปัญหาเรื่องครอบครัวเรื่องเผ่าพันธุ์
ฮะ
วุ่นวาย เรื่องเกี่ยวกับครอบครัวเผ่าพันธุ์สถานที่อะไรทำนองนั้น
ครับ
อันนั้นประเด็นที่หนึ่งประเด็นที่สองเนี่ยคือมีจันดับค่อยเสียงที่สองก็คือมีจันดับที่ที่
ที่ตัวเองละ
ที่บ้าน ก็ประมาณวันที่ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ด
นะครับ แล้วก็ นอกนั้นอ่ะมีแต่ส่วนดี นะครับมีชื่อเสียง
อ๋อ มีชื่อเสียงมีเกียรติมีเงิน
มีเกียรติ อ่า นะครับ
งานดีแต่ต้องรับรับ
ครับ ครับ
ทุกอย่างบอกใครไม่ได้อ่าแล้วก็นิ่งๆไว้
อ่า ครับ
แล้วทุกอย่างจะดีขึ้นเองอ่านะฮะไปราศีต่อไปเลยครับ
ครับ ไอ้เราไม่ขึ้น
ท่านผู้ชมที่ฟังคำทำนายแนวทางการดำเนินชีวิตไปแล้วนะครับถ้าชื่นชมชื่นชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งไว้นะครับแล้วเราจะมาหาคุณทุกๆครั้งที่เราบันทึกเทปครับ